ณ หมู่บ้านริมน้ำอันห่างไกลความเจริญ มีเรื่องเล่าขานว่า ในลำคลองลึกใกล้ถ้ำเขาเพชร มีจระเข้ยักษ์ดำดิ่งอยู่ในเงาน้ำ มันเคยฆ่าชีวิตชาวบ้านหลายชีวิตในยามค่ำคืน แม้แต่เสียงฝีพายก็ทำให้มันโผล่ขึ้นมาโจมตี ขุนเพชร พรานหนุ่มผู้มากด้วยฝีมือ ถูกเจ้าเมืองเรียกตัวให้จัดการกับภัยร้ายนี้ เขารูปร่างกำยำ ใบหน้าคมคาย แต่ดวงตาซ่อนแววเศร้า จากการสูญเสียบิดาไปเพราะสัตว์ร้ายในวัยเด็ก วันหนึ่ง เขาออกเดินทางล่องเรือฝ่าแม่น้ำ ข้ามธารลึกเข้าสู่ถ้ำเขาเพชร ซึ่งมีไอหมอกสีเงินลอยอ้อยอิ่งตลอดปี บรรยากาศเงียบงัน เย็นเยือก ท่ามกลางเสียงน้ำหยดจากเพดานหิน และที่นั่นเขาไม่ได้พบจระเข้ แต่พบหญิงสาวปริศนา ผิวขาวนวลเรืองแสงเล็กน้อย ดวงตาสีน้ำผึ้งเรืองรอง จ้องเขาอย่างสงบ เจ้าเป็นใคร เขาถาม พลางชักดาบอย่างระแวง ข้าคือมณีจันทร์ผู้เฝ้าถ้ำแห่งนี้มานาน นางตอบเสียงแผ่ว แววตานางสะท้อนแสงโคมในถ้ำอย่างอ่อนโยน นางแต่งตัวเรียบง่าย มีเพียงผ้าฝ้ายคลุมกาย แต่ท่วงท่าช่างอ่อนช้อยและสง่างามกว่าหญิงใดที่ขุนเพชรเคยพบ เขาไม่ได้ทำร้าย นางไม่ได้หลบหนี ทั้งสองจ้องกันนานท่ามกลางความเงียบ และในคืนนั้นเอง ขุนเพชรตัดสินใจพักในถ้ำและฟังเรื่องราวของหญิงประหลาดผู้ลึกลับ ความลับของมณีจันทร์ มณีจันทร์เล่าเพียงสั้นๆว่า นางเป็นลูกของเทพแห่งบาดาล แต่เลือกมาอยู่โดดเดี่ยวบนพื้นดิน เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามในโลกใต้น้ำ นางมีพลังวิเศษ แต่ไม่ประสงค์ใช้เพื่อทำร้ายใคร นางอยู่อย่างสันโดษ สงบ วันต่อมา ขุนเพชรไม่อาจละสายตาไปจากนางได้ เขาขอให้นางกลับไปอยู่กับตนที่หมู่บ้าน พร้อมให้คำสาบานว่า จะปกป้องนางเสมอ ไม่ว่าความจริงใดจะเกิดขึ้น เจ้าจะยอมรับข้า แม้ข้าจะไม่ใช่หญิงจากโลกมนุษย์ มณีจันทร์ยิ้ม ดวงตานางเปล่งแสงอบอุ่นอย่างที่ขุนเพชรไม่เคยเห็นจากหญิงใดมาก่อน กลับสู่หมู่บ้าน เมื่อนำมณีจันทร์กลับถึงหมู่บ้าน ทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่หวัง แม่ของขุนเพชรคือหญิงชราใจแข็ง ผู้ครองคติเก่าแก่ ไม่ยอมรับหญิงแปลกหน้าไร้ชาติกำเนิด ชาวบ้านเริ่มกระซิบเป็นว่า นางมีเวทมนต์ เพราะเด็กเล็กที่เข้าใกล้นาง มักเห็นแสงประหลาดรอดตัวนาง และสัตว์ป่าที่เคยดุร้าย กลับสงบเมื่ออยู่ใกล้นาง แม่ขอเตือนไว้ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา นางจะพาเคราะห์ร้ายมาให้เจ้า ขุนเพชรพยายามปกป้องนางเท่าที่ทำได้ แต่นานวันความสงสัยเริ่มก่อตัวในใจเขาเอง เมื่อนางตั้งครรภ์ ขุนเพชรเริ่มหวั่นไหว ลูกในครรภ์จะเป็นมนุษย์หรือปีศาจกันแน่ และในคืนที่ฟ้าผ่าลั่นนับสิบครั้ง นกในหมู่บ้านบินหนีทั้งฝูง วัวควายร้องโหยหวน ทั้งหมู่บ้านกล่าวว่า นางคือลางร้ายของบาดาล ขุนเพชร คนที่เคยสาบานว่าจะปกป้องนาง กลับขับไล่นางออกจากบ้านไป กลับไปที่เจ้ามา เราอยู่กันคนละโลก แม้นางร่ำไห้ แม้จะอ้อนวอน แต่มือของเขาก็กลับไม่อ่อนลง มณีจันทร์เดินจากไป ท่ามกลางสายฝน เหยียบเย็น และเสียงคำรามของแม่น้ำ คืนคืนถ้ำพร้อมครรภ์โต ในค่ำคืนอันหนาวเหน็บ นางกลับไปยังถ้ำเขาเพชร พิงกำแพงหินและให้กำเนิดบุตร เด็กชายผู้มีดวงตาเรืองแสงอย่างบาดาล และร้องไห้เสียงแผ่วดั่งสายลม นางตั้งชื่อลูกว่า ศิลา และเลี้ยงเขาด้วยน้ำตาแห่งความรักและความผิดหวัง วันเวลาผ่านไปเด็กชายเติบโตเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ แข็งแรงกว่ามนุษย์ทั่วไป รักแม่ยิ่งชีวิต แต่ก็ใฝ่รู้ถึงโลกมนุษย์ที่แม่เคยจากมา วันแห่งการล้างบาป 12 ปีต่อมา หมู่บ้านตกอยู่ในภัยร้ายอีกครั้ง จระเข้ยักษ์ตื่นจากบาดาล มันมีแผลเก่าเต็มตัว แววตาดุดันกว่าเดิมหลายเท่า มันขึ้นมาลากควาย ชาวบ้าน และแม้แต่ลูกหลานของเจ้าเมืองก็ไม่รอด ขุนเพชร ผู้ชราลงไปมาก รับหน้าที่ออกล่าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาล้มเหลว ถูกมันฟาดจนบาดเจ็บสาหัส และในเวลานั้นเอง เด็กหนุ่มปริศนาผู้แบกหอกเงินเดินเข้าสู่หมู่บ้าน ศิลาพูดกับแม่ก่อนจากมา ลูกจะไป ไม่ใช่เพื่อมนุษย์ แต่เพื่อให้พวกเขาได้เห็นว่า ผู้ที่เคยขับไล่ คือผู้ปกป้อง เขาเดินเข้าปะทะกับจระเข้ยักษ์กลางลำน้ำอย่างห้าวหาญ ท่ามกลางสายตาหวาดกลัวของชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน สุดท้าย เด็กหนุ่มแทงหอกทะลุหัวใจของสัตว์ร้าย ท่ามกลางเสียงฟ้าผ่าและแม่น้ำที่สาดซัดจนท่วมตลิ่ง เขาชนะ แต่ก่อนจะล้มลงหมดแรง ศิลาเพียงหันไปมองขุนเพชรผู้บาดเจ็บ และพูดเบาๆ ว่า ข้าคือเลือดของเจ้า และน้ำตาของนางที่เจ้าขับไล่ ขุนเพชรทรุดลง ร้องไห้ดังเด็กน้อย มณีจันทร์ที่ยืนอยู่ห่างๆ ใต้ต้นไม้ ไม่ได้เข้าไปหาเขา นางเพียงหันหลังและเดินจากไป ดังที่เคยทำเมื่อ 10 ปีก่อน